อย่าถ่ายเลยนะ ถ้าหนูป๊อกพร่ำแพร่มเพื่ออะไร ปล่อยให้ป๊อกเป็นบ้าขึ้นอยู่บ้านบ้า ให้น้องป๊อกออกมาบ้านพูดอยู่คนเดียว โดนป๊าด่าเมื่อคืนใช่ไหม ใช้งานไม่กระดิก ป๊าบอกว่าเอาถ้วยใส่พริกใส่น้ำปลาให้ป๊าหน่อย ใช้งานไม่กระดิก แดกหาเรื่องมาก ไม่ใช่กินนอนง่อยแดก ต้องทำเถอะน่ารำคาญ ปัญหาเยอะเรื่องเยอะ เคยตัวชาติหมา หนูเจ็บ หนูปวดท้อง ตอแหลทนไม่ไหวนะ มันมากเกินไปเรื่องเยอะเกิน นิสัยงี่เง่า ปล่อยให้โง่ฉลาดเยอะบ้านนอก ถ้าหนูป๊อกจำบนตบสันดานเหลวยิ่งโตพัฒนาดีขึ้น แก่สิเลี้ยงเปลืองข้าวสุกสมองไม่มีอยู่ดีไม่ว่าดี ต้องให้มันบีบคอตาย กลัวไม่ได้กินอดตายแค่นี้ น่ารังเกียจอย่าค้างเงียบปาก เตือนแล้วไม่ฟัง ทำลายตัวเองโรคจิตขออาบน้ำยังอย่าเพิ่งไป เล่นโทรศัพท์พัก